เพราะว่าโลกเดี๋ยวนี้ก็ ทุกคนทุกคนกลัวทุกคนใช้พลังงานแห่งความกังวลทุกคน รู้สึกไม่ดีส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเยอะนะครับฉะนั้นแล้ว เราก็เป็นส่วนน้อยแต่ถ้ามันแผ่ พลังงานดีๆออกไป ไปขยายไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันมันก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้พลังงานดีๆมันมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วลดความ กังวลกับสิ่งที่มันมาไม่ถึงนะขอให้คุณ enjoy happy กับณปัจจุบันได้ณอ่าณตอนนี้จะดีที่สุดนะครับผมขอให้คงพลังงานดีๆเอาไว้ นะครับผมข้อต่อมาก็คือ เอ่อพยายามนะพูดถึง คนอื่นให้น้อยที่สุดเนาะ อย่าพยายามที่จะ เอาความคิดไปผูกโยงกับคนอื่น มากนะครับ จง ใช้ความคิดของตัวเองเนี่ยมาโฟกัสในหน้าที่การงานของคุณในเรื่อง ของคุณในเรื่องส่วนตัวของคุณจะดีกว่า ดีกว่าที่เราเอาความคิด ไปผูกโยงเข้ากับคนอื่นเพราะ มันเหมือนเราตามคนอื่นอะเอาความคิดไปตามคนอื่นเอ้ยคนนู้น เขาจะพูดยังไงกับเราวะเอ่อคนนี้เขาจะคิดยังไงกับเราวะเราเอาความคิดของเราเอาสติของเราไปผูกไว้กับคนอื่นมันก็เหมือนตามคนอื่นอะดีที่สุดก็คือเอามาฟังเสียงใจเสียงภายในของตัวเองอะนะครับชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองอะอันนี้อันนี้จะดีกว่านะตามเสียงใจเสียงภายในเสียงความรู้สึกของตัวเองจะดีกว่าแล้วก็มีสติในการทำงานณปัจจุบันให้ได้มากที่สุดผมมองว่าสิ่งนี้มันมันโอเคกว่าที่เราเอาความคิดไปผูกไว้กับคนอื่นนะครับ